โอเคฮะก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ยังใช้ลมหายใจในการประทังชีวิตนะฮะ ก็อยู่กับ ตัวละครสุดไม่โคตรแม่งโคตรจะไม่เท่นะฮะ ซึ่งเลียนแบบเขามาก็ยังได้โหได้เท่านี้นะฮะ ไม่เท่ไม่เฮียอะไรกับเขาเลยนะฮะ โอเคฮะ ก็อยู่กับเซิร์ฟเฮียอะไรรู้นะขี้เกียจอ่าน ก็เลยไม่ต้องพูดแม่งมา รู้แม่งหมดทุกคนแล้วนะฮะ โอเคฮะพอวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะ ไม่มีเกมเฮียอะไรเล่นเหมือนเช่นเคย โอเค โอเคเราก็จะเล่นกัน อาจจะไม่ได้ประสงค์อะไรมากเราก็จะเล่นต่อไป เป้าหมายมีไว้พุ่งชน โอเคเล่นห้องไหนดีเอา เดี๋ยวอืม เล่นนี้ อืมมาเป็นทะเลเลยมึง โอ้ มีใครมั่งเอ่ย เฮ้ยคนดังสไปเดอร์แมน เฮ้ยฮีโร่ทั้งนั้นเลย โอ้ยเป็นเกียรติกิตติมศักดิ์มากเลยที่อยู่ใกล้กับซูเปอร์แมน ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะโอ้โหภาคภูมิใจ เฮ้ยอะไรอะ เอา บินว่อนไปแล้ว <laughs> ไปไหนไม่ให้มันวะ โอเค เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยจะได้อัพคลิปเลยนะฮะก็ ต้อง พอเรียนอะไรวะ เรียนเออเรียนอังกฤษเอ้ใช่เรียนอังกฤษนั่นแหละเรียน เรียนฝึกภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บก็คงจะต้องไปทำงานเป็นหมอนวดนะฮะไม่ใช่เกย์นะฮะอย่าเรียกตัวว่าเกย์โอเคฮะไปทำงานหมอนวด หมอนวดสุดเทพนะฮะ แม้แต่คน คนรวยก็ยัง ยังทำงานนี้ไม่ได้นะฮะ หาเงินได้เยอะที่สุดแล้วนะฮะ โอเคฮะจะเริ่มแล้ว four two one start ไปแล้วไปแล้วเอาเหี้ยเอ้ยดำแดมเลย โอเคฮะโอ้โหกูมาถึงคนสุดท้ายแล้ววะเนี่ย โอเคมีอะไรมั่งโอเคโอเคโอเคจำแม่งหมดแหละวินาทีนี้ ไม่รู้ว่าเหี้ยอะไรจับหมด เอาเฮ้ยกดออกไม่ได้เพนสิครับอยู่ทำเผื่ออะไร เดี๋ยวก็ต้องเพนไปไหนวะอืดอืด ช้าเหมือนเต่าเลยเว้ยไปไหนดี ขึ้นทะเล เราจะเป็นสัตว์บกเอ้ยเราจะเป็นสัตว์บกแล้วอยู่เนี่ย สัตว์บกขึ้นทะเล ทำหาอะไรไม่ได้ตอนนี้กำลังจะถูกฆ่าไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งตีกูไอ้เหี้ย ต้องขึ้นทะเลนะฮะวินาทีนี้คือต้องขึ้นภูเขาพึ่งภูเขาไอ้เหี้ยมันจะแหลกไม่เข้าใจหรือไงยูโนนะไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นไหมเนี่ยมันมาฆ่ากูแล้วเนี่ย ไอ้สัตว์เจ็ดแม่งไอ้สัตว์มึงลงทำเพื่อ ไอ้เหี้ยเห็นไหมกูตาย หงอมึงหงอมากนะมึง อย่าไม่เอา หัวปีหัวปีจังหวัดอะไรเหี้ยไม่รู้อะเอาเผาบ้าน โอเคฮะก็อยู่กับซันต้านะฮะแล้วก็ตัวเหี้ยอะไรอีกมากมาย โอเค แล้วก็คนปลูกหญ้ากับสลีปเอ้ยไม่ใช่สปีอะไรวะ สตีฟเอออ่านถูกแล้ว แค่ชื่อง่ายๆยังจำไม่ได้เลยโอเคฮะอืมก็มีหลายคนมากมายนะฮะไม่รู้เป็นคนไทยหรือคนลาวคนอีสานเหนืออังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีนะไม่ชัไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร ช่างมัน รู้สึกว่าจะอังกฤษอเมริกาอายุทุยเฮ้ยอย่าพูดพูดเฮ้ยไม่ใช่โอ้ลิ้นพันแล้วลิ้นพัน ลิ้นพันเสียดายไม่ใช่ลิ้นแสน two one start ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกเอ้ยไอ้ดอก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 เอาเพื่อ ไอ้ดอกมึงนานเปิดจังโว้ยกูเอาหมดโว้ยออกไป ไปแล้วโว้ย ชี้ไปแล้ววินาทีนี้หนีอย่างเดียว อยู่ทำเพื่อ ไปแล้วไปแล้วไปณเดชน์มาแล้วโว้ย โอ้ยณเดชน์กูกูมีเยอะมาแล้วแล้วไปแล้วไปใครไม่ใช่พ่อกูอย่าเข้ามา อะไรวะ โอ้มีดาบด้วยโอเค you know เรากูจะพูดอยู่นะทำเพื่อดอ ยูเกตใช่ไหม นี่ย้อนช้ามันเต่า เต่าพันล้านปีอะ เจอกองอีกแล้วเจ็ดเค เจอกอเหล็ก โอเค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 ฮะ เล่นเอาซะฟินเลย ฟินโนเล่ โอเคต้องใส่เกิบด้วยเดี๋ยวแม่งตาย โอเคฮะต้องมีการพกดาบซามูไร ซามูไรซามูไรแบบดินพันอีกแล้ว โอเคฮะไม่รู้ไปหาไหน รู้อย่างเดียวว่าหนี เราจะไปอันดับสุดท้ายที่ยังมีชีวิตรอด ว่าแต่ตูมาถึงที่ไหนเนี่ยนี่ โอ้งงละมึงเอ้ย โอ้โห อยู่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ผมฟันป่าฟันดงไม่ใช่ The Walking Dead นะเว้ยอยู่ป่าอยู่ดง The Walking Dead เดินแล้วก็ตายทำไมต้องชื่อที่ ชื่อภาษาอังกฤษเสือกฟังดูดีแต่ชื่อภาษาชื่อภาษาไทยก็เดินไปตายโอ้โหไอ้ห่าชื่อซะอย่างเหี้ยเลย โอเคครับเรามีเหยื่อ เราจะเป็นนักล่ากูบอกว่ามันจะส่งมาเดี๋ยวมันแหลก เออ you know นะ you know you know ห้องห้องห้องอะไรไอ้เหี้ยพูดทำไมอะไร เผือกอะไรไม่รู้ อ้าว ว่าแต่มันสิ้นสุดอยู่ตรงนี้แล้ววะเนี่ย ไอ้สัตว์จะทำเพื่อ ไม่เข้าใจเหรอยู มันจะแหลกนะยู โอเค เราจะต้องได้ของที่เราควรสมควรจะได้ เพราะเราคือณเดชน์กุกุงมีเยอะนะฮะ วินาทีนี้อย่าอวดเก่งดีกว่า เราต้องหนีอย่างเดียว หลบซ่อน นั่นคือ The Walking Dead เอาเอาเดินไปไหน ดำดงดำดินไปหมดแล้ววินาทีนี้ ขอแค่รอดพอวินาทีนี้ ฮึม เขาว่ากันว่าคนที่อยู่สูงอาจจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ งั้นเอาสูงอีกไหม โอเคนะเราจะต้องอยู่สูงสูงเพราะเราอาจจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่คือไปไปมากกว่านี้บ่ได้แล้วณเดชน์กูมีเยอะหนีไม่รอด อาจจะตายณที่ภูเขา เงียบชิดเลย เหลืออีกกี่นาทีวะเนี่ย โอ้ย มันอยู่แห่งหนใด โอ้ย กูจะเลือดหมดไหม กลับดีกว่า เราไปล่าเหยื่อกัน ได้เข้าสู่ช่วง ล่าท้าหมา เพื่อ โอเค เราก็จะไปล่ามัน เราเอาเป็นผู้ดีอย่างเดียวบ่ได้นะฮะ เฮ้ย ไฟป่า ต้องหาอะไรดับแล้ว เอ้ย อื้อ อื้อ ช้ามันเต่าเลย you know เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหนวะเนี่ย เอามีต้นไม้มาว้ายไฟป่าพี่น้อง อืม วิธีนี้เราอยู่สิครับ อยู่ทำเพื่อ จะทำเพื่ออะไร you know อยู่เราต้องหนี หนีสิครับ เพื่อเก็บเลือดและอาหารและประทังชีวิตให้เรายังมีชีวิตอยู่ในวันข้างหน้า ไอ้เมื่อกี้เห็นกล่องนะ เมื่อกี้อ่านนะหลบ หลบซ่อนนะเดชกูกูมีเยอะบ่ได้ดอกอีดอก โอ้โห อาหารเยอะแยะ โอ้โห มีหัวทองด้วย หัวทอง อ้าวเฮ้ย เมื่อกี้จำได้ว่าของกูมีเยอะ ของกูกลายมีกลับไปว่ากูกูมีเยอะเลยนะ เล่นมุกได้ไม่หาเอาซะเลย โอ้ ของเยอะแยะ โอ้ มีอาหาร โอ้ เรารอดตายแล้ว โอ้ ถ้าเป็นอยู่ใน The Walking Dead จริงๆ อาหารคือสิ่งสำคัญอาวุธด้วย โอเค ใจเหี้ยตกตกใจเลย เย้ย อะไรวะ อะไร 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 คิดว่ามีขวานทองขวานเพชรแล้วมึงจะได้อะไร ไอ้หมา ไอ้ what the dog ไอ้ what do you ไอ้เหี้ย ไอ้ dog ไอ้ buffalo ไอ้ buffalo หัวดอ ช่างมัน แพ้เฉยเลย เข้าอย่างนี้ดีกว่า เล่นแบบโง่ๆอะไรฮะ โอ้ย นี่คืออะไรไม่รู้เว้ย เฮ้ย ต้องรอเวลานะฮะ เฮ้ย อะไรแม่งวะ เฮ้ย ทำไม โอเคฮะ แม้แต่ด้านหลังก็เป็นหัว creeper นะ หัวไอ้ creeper โง่ๆนะฮะ แต่ว่าต่างจาก creeper นะฮะ creeper โกรธนะฮะ เราคิดแตกต่างนะฮะ ผมเป็นคนคิดแตกต่าง คิดแตกต่างโลกจะมีสีสันนะฮะ ไม่ใช่สีชมพู ไม่ใช่เพลง รถคันนี้สีชมพู อืม ก็กระโดดเพื่อ อืม ช่างมัน โอ้ว้าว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 เอาไปสามว้าวเลยดอก อ้าว ไปไหนแล้ว ช่างมัน ไปไหนก็ช่างมัน ไม่ใช่พ่อเรา ไม่อยากเชื่อ หือ What คือตัวเหี้ยอะไร คืออะไรของมันวะ ช่างมัน ไปแล้ว จากเพื่อนๆของพวกเรา ได้หายสาบสูญกันไปทีละคนทีละคน โอ้ นี่คือผู้ใด ช่างมันนะ โอ้ อุบาทกับมือตัวเองที่หายเลย มือตัวเองเหมือนมีตะข่ายอะไรสักอย่างมาหุ้มมือตัวเองเงี้ย โอ้ย ส่วนมืออีกข้างนะ โอ้โห มืออีกข้างใหญ่ หรือว่าเดอะฮัก เดอะฮัก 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 เดอะฮักอะไรวะ เดอะฮักสีแดง เฮ้ย อะไร อะไร ยูเก่งมากครับ ยูทำได้จังได ยูเป็นผู้ใด ไว้อารียูตูด้วย เออ มันเกิดการฆาตกรรมอันโหดร้ายนะฮะ ซึ่งมันฆาตกรรมไปอย่างรวดเร็วมากนะฮะ มันไม่ให้สัญญาณเรา ไม่สัญญาณเราเลย มันจะเริ่มอีกกี่นาทีเนี่ย อีกสามสิบวิ โอเค เราจะกลายเป็นหมาล่าเหยื่อกันแล้วฮะ ห้อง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  กูห้องทำไมวะ เล่นมุกคนเดียวหัวเราะคนเดียวอีกต่างหาก โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้เอาไซส์กับเขาเลย เอาไซส์นี่แปลว่าข้างนอกทำไมต้องพูดว่าเอาไซส์ด้วย โอเค จะเป็น สตาร์ทอัพเพื่ออะไรอีดอกไอ้อะไร โอ้โอ้โอ้เย่เย่เอากูเอามาทำผ่านอะไร เอามาทำฐานอะไรครับพี่ กูกลับดีดีต่างหาก อยู่ทำเพื่อหนีสิครับพี่น้อง อยู่ทำหานอะไร อยู่ทำเพียดอะไร จะปวดเฮดซะมากกว่า โอเคฮะ ใส่ชุดเกราะก่อน โอเค ถือดาบสิฮะ จะถือขวานมันจอบหน้ามันไม่จับ มันไม่ มันไม่เฟี้ยว มันไม่ฟินาเล่ พูดนุก พูดแต่ละมุกก็ไม่ได้ฮาเอากับเขาเลย โอเคฮะ เจิดจรัสในท่ามกลางแสงป่าที่มันไม่ใช่ป่าจริงเป็นป่าปลอมนะฮะ อืม ไม่รู้จะทำหานอะไรแล้ว เฮ้ย เราเจอสิ่งที่ล้ำค่าในด่านนี้นะ เจอเหล็กนะฮะ ที่ทุกคนก็เจอกันหมดแล้วนะฮะ ประทานอภัยครับ โอเคฮะเดินมาทำเพื่ออะไรก็ยังไม่รู้นะ <coughs> ประทานอภัยอย่างสูงนะฮะ เอ้ยยังต่ำดีกว่าเดี๋ยวสูงไปเดี๋ยวตก โอเคฮะเราเจอเหยื่อแล้วฮะแต่เราก็จะไม่ไปยุ่งกับมัน ยูโนนะ ตูไม่ได้ทำอะไรมึงก็อย่ามายุ่งกับตูนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนโย โอเคโอเคเคเย อย่านะยูไอไปแล้วไอไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วเดี๋ยวโดนฆ่าเดี๋ยวของที่เก็บมาหายหมด ไม่เอา เจอแบบนี้แมปโหลดไม่เสร็จหรอ ณเดชน์กูกูมีเยอะมาเองเลยกับมือนะเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเจออะไร เหลืออีกซิกเหลือไอ้ซิกก็เหลืออีกหกนาทีนะฮะ หกนาทีไว้ทำเพื่อ ขณะนี้มีคนหายสับสูญไปหลายคนซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดที่เป็นการฆาตกรรมหรืออาจจะเป็นเจฟเดอะคิลเลอร์ก็เป็นไปได้ กูจะพูดถึงเขาทำไมเพราะเขาตายหาไปแล้วเฮ้ยหรือว่ามันยังไม่ตายวะ อืมช่างหัวมันเถอะไม่ใช่ญาติของเรา นามสกุลก็ไม่ได้เหมือนเรา ถ้าอยู่เหมือนตูตูจะตบหัวกระบาลแตก ในฐานะที่มึงเป็นชู้กับแม่กู โอเคฮะพูดมุกที่เหี้ยมากอีกแล้ว ไม่ประจานมุกตัวเองก็พอแล้วพอบุญแล้ว อืมร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 สวยทั้งปี เกี่ยวไหมเนี่ย โอเคเราได้อะไรมานะได้ดาบทองฮะ อืมรอบนี้รู้สึกของจะไม่หายแฮะ โอเคฮะมีดาบทองไว้เพื่อไม่ได้เอาไปฟันใครเลยนะฮะ เหลืออีกไฟห้านาที อะไร start starting in five five minutes เหลืออีกห้านาที จะไปเริ่มในโหมดอื่นแล้วหรอ เดี๋ยวเสียดายว่าเดินวนโลกหาทางออกไม่ได้ ไรซึ่งหนทาง วินาทีนี้ไม่มี เฮ้ยรู้สึกเป็นเป็นตัวร้อนเว้ย หลังจากแคสเกมเสร็จแล้วไปซื้อยาแดกก่อน ยาไอนะฮะอาจจะเป็นซื้อยาไอหรือกัญชา หรือยาไอกัญชาและยาเลิฟนะฮะมันเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวแล้วเราพูดทำเพื่อ เฮ้ย เล่นมุกสงสัยคงต้องไปอ้วกแตกก่อนเพราะมุกมันไม่ได้หา โอเคฮะ มุกไม่ได้หาช่างมัน โอ้มรกตเพื่อ โอเคฮะเจอกล่องอีกแล้ว รู้สึกว่าผมจะเดินมาเจอกล่องอย่างเดียวนะฮะไม่เจอเหี้ยอะไรเลยศัตรูก็ไม่เจอนะฮะวินาทีนี้คือเดินเล่นนะฮะ เดี๋ยวเดินเล่น อืมเจออาหาร อาหารคือสิ่งสำคัญถ้าขาดมันไปแล้วเราก็ไม่เป็นไรถ้าเราขาดน้ำเราจะตายหา โอเคฮะเดินหากล่อง ตามล่าหาขุมทรัพย์เหมือนเช่นวันพีซ อืม ตั้งแต่เดินมารู้สึกจะไม่ถูกใครฆ่าเลย อืมโอเคฮะไม่ได้ใช้แรงอะไรไปอย่างสิ้นเปลือง เราเอาไว้ เอาไว้ลงแข่งรอบต่อไปดีกว่า เราจะได้ของทั้งหมดที่เราหามาได้ โอเค ได้ไอ แอปเปิลนะฮะแอปเปิลแดง ของซินเดอเรลล่าถ้ากินเข้าไปแล้วจะสลบเหงือดตายห่านะฮะ วิธีการแก้เคล็ดนี้คือ ถ้าเจ้าถูกยึดและเจ้าจะฟื้นนะฮะมันเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวแล้วก็พูดออกเพื่อ โอเคฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว หลงทาง เฮ้ยเฮ้ยหลงทาง เฮ้ยมันยังมีคนไม่ตายเหรอเฮ้ย โอ้ เจ้าช่างแข็งแกร่ง อืมฮึ อืมดูกำลังจะมาหาอัวใช่บอ อืมประมาณนั้นนะฮะหรือว่าเราจะไปหามันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคฮะมันรู้สึกว่ามันจะตกบ่อยมากเลยนะไอ้เวนเนี่ย โอ้โห ตู้อยู่เพื่อทำไรหนีดิเฮ้ <coughs> เดี๋ยวเราซวยนะฮะ ของที่เก็บมาซวยหายหมดอีก โอเคฮะ ตรงนี้สงสัยคงเป็นหวัด เป็นหวัดการเมืองเป็นไข้การเมืองนะฮะ แน่เจออีกแล้ว กูไม่อยากเจอกับพวกเอง เองทำไมถึงมาให้ตูเจอ เหลืออีกสองนาทีไอ้เหี้ยกูนึกว่าหนึ่งชั่วโมง โอ้ยเหี้ย เชี่ยเลยนึกว่าหนึ่งชั่วโมง จะเล่นหนึ่งชั่วโมงไงวะ ถ้าอย่างนั้นกูคงต้อง live stream แล้วล่ะเองเลย โอเคฮะ ไม่รู้จะเหี้ยอะไรเหมือนเดิม <coughs> ประธานภัยฮะ อย่างที่เคยบอกไปว่าเราเป็นค่ายการเมืองนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเดี๋ยว ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย เนี่ยแบตใกล้หมดแล้ว โอเคฮะไม่เจอเหี้ยอะไรอีกเช่นเคยนะฮะ เจอแต่ของและอาวุธ อาวุธมีมากเกินไปก็ไม่ดีนะฮะ ชีวิตเราต้องอยู่อย่างพึ่งตนเองนะฮะ อีกไม่นานนะเอง หลังจากเรียน เรียน เรียนภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำงานแล้วเราก็ต้องอยู่โดดเดี่ยวนะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตูชอบมากๆเลย สิ่งโดดเดี่ยว อะไรที่น่ากลัวแล้วโหดๆตูชอบหมดนะฮะ ไปยันมีดดาบระเบิดนิวเคลียร์นะฮะ มันเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว เหลืออีกหนึ่งนาที กูนึกว่าหนึ่งชั่วโมงอีห่า โอเคฮะ ไม่รู้เดินมาที่ไหนหลงทางนะฮะ ช่างเป็นคนโง่อะไรเพียงนี้นะฮะ เดี๋ยวใกล้จะถึงรอบต่อไปแล้วเราต้องเตรียมอาหารไว้ให้พร้อม โอเค อาหารอาหารติไอ้ห่าเอ้ย อะไรวะ ตกตื่นตกแตกตกใจ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ของที่กูหามาอีห่า เฮ้ย อะไร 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 มันหนักเกินไปหรือไม่ เกี่ยวไหมวะ มันไม่ใช่ Ark Survival นะเว้ย ฟิว มันไม่ไปนะฮะ กูสาดพูดฟิวแล้วมันไม่ไป โอเคฮะ ไปอันนี้ดีกว่า โว้ว เราได้เป็นเกย์บลูบัสเตอร์ เราจะมาเสกไอซ์เมกกันนะฮะ มันเกี่ยวไม่เกี่ยวนะฮะ โอเคฮะ เออ เพื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ช่างมัน อืม อีกกี่นาทีวะมึง โอ้โห สองนาที ไอ้จาด ไอ้เผือกเอ้ย สองนาทีแล้วใครมันจะไปเล่นได้นาน รอนานถึงขนาดนั้น ดูมือตัวเองทีไรมันรู้สึก ขัดใจยังไงไม่รู้ อยากจะขัดใจตัวเอง ที่ดูแล้วมือหัวแตกมาก เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอา ไม่เปลี่ยนนะ เอาอย่างนี้แหละ ดูเส้นทางแตกต่างดี ทุกคนจะต้องไปฟังเพลงแตกต่าง มันเกี่ยวไหมวะ โอ้เราเจอนักบินนะฮะ มึงเป็นพวกของพวกประยุทธ์ นายกพลเอกประยุทธ์เปล่าวะ เดี๋ยวเป่าลูกกระสุนใส่หัวเลยฮะ เพียตั้งแต่เล่นมาไม่ได้ชนะสักครั้งนะฮะ ไม่ว่าจะหนีไปไหนมันก็ตามหาเราได้นะฮะ ไม่รู้เป็นเพื่อ อืม ต่อไปคงต้องอยู่ในที่ที่อัน ที่ที่อันตรายที่สุดกับที่ที่ปลอดภัยที่สุด โอ้ creeper สงสัยผมข้ามคนแรกแล้วฮะ โอเคฮะ เออ รู้สึกว่ามันตีกันได้ด้วยนะฮะ โอ้ creeper เห็นแล้วไม่สวบโลมเลย โอเคฮะ ซึ่งมัน creeper creeper หน้าตาแบบนั้นนะ ส่วนเราก็ creeper หน้าตาบนส้นบาทา เฮ้ย เฮ้ย ฟ็อกซี่ มาได้จังใด โอ้โห มึงอย่ามาแย้หน้าสิกูดิเฮ้ย ยูโน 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 ยอมให้เป่ารู้สึกใส่หัวเลย โอเคเหลือสามสิบวิเราเตรียมตัวก่อน โอเคได้เวลาล่าเหยื่อแล้ว สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบสาม สิบ สามเอ็ด สามสอง ใช่ป่ะนี้ป่ะไม่เกี่ยว มุกนี่มันไม่ฮาเลยยูโนนะ มุกไม่ฮาและยูโนมันก็ไม่ฮานะฮะ อะไรฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงฮะ ช่างมันมันไม่ใช่ญาติเรา two three two one นิวเคลียร์ระเบิด มันเกี่ยวอะไรกับนิวเคลียร์อีกแล้ว เฮ้ยกูขอกูขอกูขอขอไม่ใช่ของมึงของของมึงก็ของกูนั่นแหละ ของมึงก็ของกู เพน ไอ้เป็ดนี่มันมาไม่ทันเรา <coughs> เพนหลักการเดิมฮะเพนนี่ฮะอยู่ทำเพื่อ เพนใช้เกียร์หมานะฮะวินาทีนี้คือใช้เกียร์หมาแล้วก็วิ่งหนี วิ่งใน สัญชาตญาณเรา สัญชาตญาณผมมันบอกว่าให้วิ่งหนีนะฮะจะอยู่เพื่อ เดี๋ยวโดนฆ่าและของหายอีกไม่ได้ไปรอบต่อไปกันพอดี โอเค ผมตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มารู้สึกว่าจะ ไอ้ห่านี่มึงอีกแล้ว แค่กูขโมยของมึงก็ โอ้ช่างหัวมันเถอะ ด่าไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรไม่ได้ยินเสียงเรา โอ้โหแบตหมดเลย โอเคฮะก็ ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะไม่รู้ว่าได้หาอะไรเล่นมาจนถึงห้องสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ชนะ กูกดแม่งตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยโอเคฮะตั้งแต่จบคลิปนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe แต่แต่ห้ามกด no like นะฮะให้กดไลค์แทน no like โอเคฮะถ้ามีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะแต่อย่า spoil กันพอ moment นะฮะ moment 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 ตุ้ยโอเคฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe กันด้วยถ้าใครใจบุญทำ intro ได้ฟรีทำ intro เจ๋งๆให้ผมหน่อยนะฮะ bye ฮะ